갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어.
สวัสดีครับ วันนี้อู่ช่างโยเกษตรยนต์นะครับ จะพาลูกค้าทุกท่านมาชมงานดิบนะครับ ซึ่งงานนี้ชิ้นนี้จะเป็นรุ่นของ สี่สิบห้า สี่สิบเจ็ด สี่สิบเก้า แรงและ ห้าสิบ แรงนะครับ ตัวนี้เราจะนำท่านมาให้ท่านชมงานดิบ สภาพ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดูรอยเชื่อมนะครับ เนี่ยครับเหล็กหนานะครับ แปด มิล เราจะให้เห็นทุกมิติ เพื่อให้ลูกค้าดูเห็นว่าสินค้าของเรานี่แข็งแรงจากภายในสู่ภายนอกนะครับ มั่นคงแข็งแรงแน่นทุกจุดพูดง่ายๆนะครับ นะครับ ดูรอยเชื่อม คันนี้อยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนี่ยครับ เราผลิตทุกรุ่นนะครับ ทุกยี่ห้อนะครับ เห็นไหมครับชุดปากบุ้งกีนี่ก็เห็นไหมครับ มั่นคง ลูกค้ามั่นใจได้นะครับ เราผลิตทั้งจะทำได้ทั้งชุดคีบแขนเดี่ยวแขนคู่นะครับ ทำได้หมด แล้วก็อุปกรณ์การเกษตรทั่วไปนะครับ ทีนี้มาดูอีกคันนะครับ คันนี้อยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น New Holland ติดเป็นปั๊มนอกแขนคู่นะครับมีทั้งชุดคีบปากคีบด้วยแล้วก็บุ้งกีด้วยนะครับ อ่า นี่ครับ เล็บสำหรับเล็บคีบของชุดคีบแขนคู่นี่จะเป็นเหล็กเราจะใช้ สิบสอง มิลนะครับ นี่ครับ ให้เห็นทุกมิติคัน คันนี้จากอำเภอบ้านไผ่นะครับ เราถ่ายคลิปนี้เพื่อจะให้ลูกค้ามั่นใจในสินค้าของเราว่าเป็นสินค้าคุณภาพไม่มีหมกเม็ดนะครับให้ดูในทุกมิตินะครับ ในการเลือกตัดสินใจนะครับ เพราะงานเราเป็นงานคุณภาพจริงๆนะครับ นี่ครับชุดคีบของคันนิวฮอลแลนด์จะใช้เหล็ก สิบสอง มิลนะครับ ตามที่บอก ปากคีบ สิบสอง มิลนะครับ นี่ครับเป็นมีปั๊มนอกนะครับ คันนี้ติดเป็นปั๊มนอกนะครับ ชุดถังถังน้ำมันนี่ครับ ตั้งขึ้นใหม่นะครับ รับรองสินค้าที่ออกจากอู่เรานี่ได้มาตรฐานและมีคุณภาพแน่นอนนะครับ ในส่วนของอ่ามาดูคันนี้ครับ คันนี้คีบแขนเดียวนะครับ เราจะวางรากฐานตั้งแต่ด้านล่าง คันนี้จะใส่ spacer ล้อหลังนะครับ เพื่อขยายฐานล้อเป็นคีบ แอล ห้าสิบ แขนเดียวปั๊มนอกเหมือนกันนะครับ นี่ครับ มั่นใจได้ครับ